เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG HS Refinement ผลิตภัณฑ์ไก่ย่าง 5 ดาว
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มสุภชัย และคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง 3 ท่าน พี่ไก่ พี่ผัดไทย และพี่ธงธงครับ
สวัสดีค่ะ มานี่มานี่
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และผลิตภัณฑ์ไก่ย่าง 5 ดาว ผมอยากจะบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้จะแต่งตัวกันวันนี้ทำไมแต่งตัวเด็ก วัยรุ่นมาก
หน้าเราเหมือนเด็ก
หน้าเด็ก
เด็กอยู่แล้ว
แต่งตัวก็เด็ก
จริง
เด็กลงไปหมดเลย อยากได้เด็กบ้าง
จ้า
แขกรับเชิญวันนี้ต้องให้ดูเด็กกว่าเรานะ
แขกรับเชิญของเรานี้บอกเลยว่าสวยและหล่อเขามาคู่กันเลยครับเขามาจากซีรีส์เรื่องเจ้าหญิง 2022 The Series นั่นเองนะฮะบอกเลยถ้าพร้อมแล้วไปเจอเขาเลยไหม ทั้งสองท่านก็คือแต้งเอกดนัยและเอิญเอิญฟาติมา
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้หล่อสวยกันมาเลยทานอะไรเป็นอาหารที่เนี่ยทำไมถึงได้หน้าตาดีกันขนาดนี้
เพชรดีกรี
ปกติชอบทำอาหารกันอยู่แล้วครับสองคนนี้
ปกติผมทำบ้างครับ
ทำบ้างทำอะไรครับ
ถ้าที่เคยทำก็มีสปาเกตตี้ฮะ
เฮ้ยอันนี้ทำเองเลยเปล่า
ทำเองเป็นแบบฟิวชั่นครับมีก็แบบสปาเกตตี้ผัดขี้เมาอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเป็นคนดัดแปลง
เอิญเอิญเหรอฮะ
หนูก็ดัดแปลง
เช่น
ไข่เจียวไม่ทำแบบธรรมดา
ทำยังไงครับมันแปลกกว่าคนอื่นยังไง
เป็นไข่เจียวญี่ปุ่น charcoal ค่ะ
เฮ้ย
ดำๆหน่อย
จะบอกเลยว่าไม่หนูทอดไหม กะเพราหนูทำได้ไหม
กะเพราเคยทำค่ะแต่ว่ากินไม่ค่อยได้ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวปรุงไหมคะ
ก็ปรุงอยู่แต่ว่า หนูจะไม่ใส่อะไรเท่าไหร่ยกเว้นแบบว่าน้ำปลาเพราะว่าอย่างอื่นใส่
ถ้าหนูปรุงก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นไปร้านทองทองลงเรือ
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องปรุงเลยมันมีสูตรต้นตำรับกับสูตรแซ่บค่ะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคณะกรรมการช่วยแต่นี่อยู่ที่โชคของเรานะ
ครับ
แต่วันนี้พร้อมนะครับสองคน
พร้อมครับ
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะครับเมนูปริศนาทายภาพนะครับถ้าใครตอบถูกว่าภาพนี้เป็นเมนูอาหารอะไรสามารถเลือกได้นะครับว่าจะทำเมนูนี้เองหรือจะโยนให้ฝ่ายตรงข้ามนะฮะและสำหรับคนที่แพ้นะครับคุณจะได้เลือก CMC เมนูอาหารนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วภาพปริศนาของเรามาเลยครับ อันนี้ยากจริง
เขียว
อันนี้ยากจริง
ฟ้า
สี่พยางค์ มันเป็นคำผวน
โอ้
ไฟเขียวเนี่ย หมายถึงอะไร
ไป
ไปนะ เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
เท
เท โกเท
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 อะไรอะไรอะไรอ่ะเริ่ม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 เขาโครงแล้วใช่ไหม
โกเทแบ็ก โกเทกระเป๋าโก
แพงไหม
แพง
โกเท
โกเทแพงหมู
แพง
แกงเทโพหมู
โกเทแพงหมู
แกงเทโพหมู
อ๋อ
อ้าวกดอ้าว เอิดเอิด
ใช่เหรอ
เอิดเอิด
แกงหมูเทโพ
เอิดเอิดหน้านิ่งมาก
เผลอๆเลยไม่รู้จักเมนูนี้ด้วยครับ
หนูไม่รู้จัก
เหรอ ตอบว่า
แกงเทโพหมู
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
แกงเทโพอ่ะ
ผัดผิดโกเทแพงแตงตอบถูกครับ
ครับ
ก็ทำเปียก
จะเลือกทำเองหรือโยนให้เอิญเอิญครับ
พี่เสียสละให้
เฮ้ย
แต่เผลอๆไม่แน่นะ
พี่จะได้เมนูที่ยากกว่า
ถ้าง่ายกว่านี่ก็ไม่รู้นะ
เปิดเปิดเร็วเปิด
หยิบให้พี่หนึ่งอันครับ
ครับ
มา
<laughs>
อุ้ย เป็นเต้าเจี้ยวหลน
ยากกว่าเยอะ
รู้จักไหมรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
หนูก็ไม่รู้จักดีแล้วที่หนูไม่ได้
ไม่รู้จักเมนูที่ตัวเองทำทั้งสองคน เอาว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้นกันดีกว่าครับ
เต้าเจี้ยวหล่นจ้า
หมูสามชั้นเหรอ
โอเค หอมแดงหอมแดงหัวใหญ่หรือหัวเล็กครับ
ไม่น่าใช่
หมู หมูอยู่นี่
อันนี้หมูเด้ง
หมูอยู่ตู้นี้
อันนี้แน่เลย
เขาผมใช้หมูอะไรอ่ะอ๋อเป็นหมูธรรมดาใช่ไหม โอเค
น้ำปลามีอยู่แล้วตรงนั้น
ไอ
ค่อยๆหานะครับน้องทั้งสองคนละเกรงว่าเมนูทั้งสองนี่คงจะใหม่กับน้องแน่ๆละอาจจะงงๆหน่อยละอาจแต่ช่วงหน้าเรามีผู้ช่วยให้เลือกนะครับละไม่ต้องห่วง
ถือว่าปกติจะกินแต่อาหารที่เราเคยกิน
เต้าเจี้ยวหล่นกับหล่นปูเหมือนกันปะครับ
ใช่ค่ะไม่ค่อยได้ลอง
เต้าเจี้ยวหล่นกับหล่นปูเหมือนกันไหมพี่ไม่เหมือน
ขอบคุณนะคะ
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่ 2 ของเรานะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสลิมมา และทิพยประกันภัย โอ้หวาดเสียวแทนทั้งคู่เลย ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะฮะกติกาง่ายๆ เรามีไข่ในนี้ทั้งหมด 6 ใบนะฮะ จะมีอยู่แค่ 3 ใบที่มีชื่อคณะกรรมการและอีก 3 ใบทำเองนะครับ
ครับ
เราตอบถูกก่อน เราจับก่อน หยิบเลย
พี่ไก่ค่ะ
เรียกว่าไม่มูเตลูเลยเหรอ
พี่ผัด อุ้ยโอ้โห เราเนี่ยนะทำบุญมาน้อยได้พี่ไก่อะเนี่ย
หล่นเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวหล่น เหลือไข่แค่2ใบนะคะที่มีชื่อคณะกรรมการ ใบหนึ่งอยากให้พี่
ทงทงค่ะ
ทงทอง
ทงทงค่ะ
อุ้ยโอ้หนูงานเข้าแล้วพี่ตงทง
จริงปะเนี่ย
มึงจะโอ๊ยทำไม
แหมน่าจะงานเข้าพี่ธงมากกว่านะครับเพราะว่าน้องนี่ไม่รู้จักเมนูวันนี้เลยละแกงเทโพหมู สนุกละครับพี่ธงธงช่วยน้องด้วยนะครับ ส่วนน้องแตงแล้วก็ทำเต้าเจี้ยวหล่นนะครับ ก็ไปเลือกของมาครบแล้วและแถมยังมีผู้ช่วยเป็นพี่ไก่อีกด้วย สบายใจได้ละครับน้องแตง
เอาละครับและต่อจากนี้ไปบนมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเล
โอเค
ย
มา
มีเวลาทั้งหมด 20 นาทีนะครับ
เอาน้ำใส่
เริ่มมาน้องอเนินก็เทน้ำมาอันและพี่ผัดไทยละมาทุบอะไรครัวคราวล่ะครับพี่มีหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์นะครับ พี่ธงธงนะโหแล้วก็ช่วยเอามะขามเปียกมาเตรียมก่อนเลยล่ะส่วนน้องแตงของเราแล้วก็เอาหมูมาหั่นแล้วล่ะครับผม
น้ำอยู่นี่ค่ะ
หมูอ่ะหนูหั่นหมูอ่ะลองซิหั่นหมูสามชั้นโอ้โหอันนี้หนามากมา
พี่มีฝาครอบเหรอพี่ เนี่ยไม่ผิดด้านผิดด้าน
เดี๋ยวก่อนนะ
ได้ครับ
อันนี้มันเอาแค่หยาบๆพอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้มันเยอะเกินไปไหมคะ
อย่าหนามากนะลูกเดี๋ยวไม่สุก
มันเยอะ
มาดูพี่ไก่แล้วก็คั้นน้ำมะขามเปียกแล้วล่ะครับและโดยที่น้องแตงของเราแล้วก็ยืนบี้เต้าเจี้ยวอยู่ในครกนั่นเองนะครับ ส่วนพี่ธงธงแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดในหม้อกับกะทิแล้ว
คน
นั่นคน เดี๋ยวว่าไฟไม่ต้องแรงมากคนให้มันในนั้นนะ ดูสิ
จะเอาหมูสับลงใช่ไหมครับ
ทงเอาผ้ามาเช็ดหน่อย
ไม่ต้องเคี่ยวพริกแกงให้ นะ
ทงเอาผ้ามาเช็ดหน่อยมะขามเปียก
ผ้า
มันจะแห้งแล้ว
มะขามเปียก
ทำไม
ผ้ามาเช็ด
โอ๊ยหนูกล้าชิมไหม
เหลือ 15
มันมีแค่นี้
พี่หน่อยว่ามันเผ็ดไหม
นาที
พี่จะดูว่ามันเผ็ดไปไหมแต่หนูกินเผ็ดเป็นไหม
มาทางนี้แล้วก็เอาหมูบดลงไปโขลกกับเต้าเจี้ยวแล้วล่ะครับนะ โดยที่พี่ไก่แล้วก็เอาหอมแดงลงไปต้มในหม้อกะทิแล้วด้วย ส่วนน้องเอินเอินแล้วก็เอาหมูลงไปในหม้อแกงเทโพแล้วล่ะครับผม
ไม่นี่มะกรูดคือใส่ทั้งไอ้นี่เหรอ
ใช้บีบก่อน
จริงๆมันหม้อหนึ่งมันต้องใส่ลูก
ใส่เฉยๆไม่ต้องบีบอ่ะ
ไม่ต้องบีบ
บีบมันกลิ่นมันจะแรงไปอ่ะ
บีบนิดนึงก็ได้นิดเดียว
หนูใส่แค่นี้ได้ไหม
ให้มันเปลือกมันแตกหน่อย
เอาแค่นี้พอชามเล็ก
แต่ตอนจบดิเดี๋ยวขมใส่น้ำเดี๋ยวขม
รู้แล้ว
เฮ้ยของแตงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ะ
อีกนิดนึงพี่
ต้องเคี่ยวให้มันข้นๆเลย
ใช่
มันเดือดยัง
เดือดแล้ว เดือดแรงมากเดี๋ยวแตก
เริ่มแตกฟองแล้ว
ได้ยัง
ปกติเป็นคนชอบทานรสชาติอะไรครับ
ก็อยู่ใส่นี้ไปแล้วค่อยๆชิม
จริงๆทานจัดครับเผ็ดเลย
แต่โอ้โห
ต้องเปลือก
แต่อันนี้มันจะออกหวานๆแบบมันจะไม่เผ็ดอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูรสชาติดีกว่า
แซ่บๆเลย ใช่อันนี้ไม่ออกหวานๆนัวๆหน่อย
ยากที่สุดแล้วแหละรสชาติ
ไอ้ปัญหาคือน้องเอิญชิมเป็นปะวะเคยกินปะ
น้องเขาไม่เคยกินไม่รู้จักเลยพี่
ใส่ไปหน่อยนะ
น้องก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติมันต้องเป็นยังไง
สบายละครับแล้วมาดูทางนี้ดีกว่าละครับน้องแตงแล้วก็เริ่มชิมแล้วล่ะครับนั่นแน่งัดน้ำตาลปี๊บลงไปอีกปึกใหญ่ ๆ เลยนั่นๆเอาส่วนนี้แล้วก็เอามากรูดฝานบางๆเอ้ยหนาๆล่ะลงไปในแกงเทโพแล้วล่ะครับผมแล้วก็ต่อด้วยเอาใบมะกรูดลงไปเพิ่มนะครับ
แล้วแต่หนูเลยนะ
เอาถ้วยนี่เหรอ
เหมือนถ้วยนี่เลยอ่ะน้ำเงี้ยวอ่ะ
มานี่ตัว
เหมือนหนูทำน้ำเงี้ยวอ่ะอันเนี้ย โอ้แตงเขาจริงจังมากเขานั่งยีไม่หยุดเลยนะ
น้ำตาลอย่างที่ผสม
ได้
แล้วก็น้ำตาล
ว่าอันนี้น่าจะดี
แต่ผมว่ามันเค็มอะ
บอกเลยว่าน้องเอิญนี่ทักษะการทำอาหารหรือการเข้าครัวนี่เป็นศูนย์หรือติดลบไปเลย และดันได้เมนูที่ค่อนข้างทำยากเหมือนกันนะคะรสชาติจะออกเป็นมีมะขามเปียกด้วยจะเป็นเปรี้ยวหวานเค็มนะฮะและความอร่อยมันอยู่ที่ลูกมะกรูดด้วยนะลูกมะกรูดจะมาเสริมทับนะแต่ถ้าใส่เยอะเกินไปมันจะเฟื่อน
รสชาติงงจัดเลย
มันต้องเปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆโอเค
ใช่มันต้องหวานๆแต่จริงๆหวานนำนะเนี่ย
หวานนำนะ หวาน
งง
หวานนำเปรี้ยวตาม
งงไหม
มันยังไม่หวานนำอะ
ใส่ไปเลย
จะหวานไปอ่ะ
แต่มันเปรี้ยวเนาะ
แต่เอาจริงๆแล้วหนูก็ไม่รู้รสชาติไงว่ามันต้องเป็นยังไง
แต่มันหวานกว่าเดิมถูกไหม
ใช่มันหวานกว่าเดิม
มันหวานกว่าโอ้โห
ใช่แต่เมื่อกี้
เค็มอีกเหรอไม่ไหวแล้วนะ อ๋อ
ให้รู้สึกว่าสามรสอ่ะอย่าให้อะไรนำอะไรอ่ะ
รถเบนซ์กระบะรถพ่วง
มันต้องพร้อมกัน
รถบรรทุก
เออ
ไม่รู้
หายละสิ
หายมาเยอะ
เหมือนกันที่ชิมอยู่เนี่ย
ชิมแล้วไม่รู้หรอกไม่ไหวแล้วอ่ะ
ได้อยู่
ทีมของทงทงนี่น่าเป็นห่วงมาก เพราะว่าน้องเนี่ยไม่รู้จักเมนูนี้เลย เพราะฉะนั้นน้องชิมแล้วน้องไม่รู้ว่ามันต้องอร่อยในรูปแบบไหนนะคะ ก็จะได้ยินเสียงทงทง แวกแวกแวกตลอดเวลานะ เพราะเขาเนี่ยกังวลว่าจะไม่อร่อย
ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่
แตงได้อยู่แปลว่าไม่ได้แตง
ถ้ามันเปรี้ยวเปรี้ยวหวานเนี่ยได้อยู่
เปรี้ยวหวานได้อยู่
เปรี้ยวหวานได้อยู่
เต้าเจี้ยวหล่น นะคะแต่น้องแต๊กเนี่ยทำเองทำเป็นเคี่ยวบดบี้แต่ชิมเนี่ยเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าจะรสออกมาเป็นยังไงเต้าเจี้ยวมันต้องหวานนำนิดนึงนะอย่างงู้นอย่างนี้ครับได้ครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูรสชาติกัน
ไป
เดี๋ยวไม่มีน้ำละ
อ่ะปิดฝา
ชิมรสให้ได้
ฮะ สีเขียวเซฟทีมแรก อร่อยแล้ว
เย้
มั่นใจนะ
ได้ยัง
ผมว่าได้นะ
ฮะ
ผมว่าได้แล้ว
อยากถึงตรงนั้นอะ
แน่ใจนะ
เปรี้ยวหวาน เอาหวานอีกหน่อยก็ได้เพื่อความสบายใจ
ไม่รู้
อะไรพี่ธงเป็นอะไรไปทำอะไรน้อง
เปรี้ยวหรือเปล่า
มันไม่ค่อยข้นอ่ะ
ครัวนี้แหละน่าจะออกหวานแน่ๆนะครับแหมแถมยังเติมกะทิลงไปอีกออกแนวหวานมันแน่นอนส่วนคนที่เสร็จแล้วแล้วก็มาให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดกันไป
เปรี้ยวหวานเฮ้ย
มันยังไง
ใช่ใช่
ใช่อะไรล่ะใช่อะไร
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
ใช่ใจหรือเปล่าแตง
ใช่
นี่ความจริงมาคุยกัน
จริงผมว่าได้
สวยแต่หน้าตา พี่แตงมันต้องเค็มอีก
พี่แตงมันต้องเค็มอีก
หอมแล้ว
หอมแล้วนะเข้ามาละ
เหลือเวลาอีก50
วิ
วินาที
ทองนับถอยหลังให้อายุตัวเองเหรอคะ
หนูยังไม่ถึงนะ
แต่จริต
หน้าตาใจร้อนมาก
ยกหม้อเทเลย
ยาวน้ำมาเยอะ
ใช่อ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะ
เอาฝาปิดได้เลยครับแตง
เรียบร้อยครับ
เอาละครับและตอนนี้นะทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องรสชาติจะเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้า
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ โซฟีชาโคเฟรช
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ และเดอะพิซซ่า 11 12 ไม่เคยทำเมนูนี้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยทานเมนูนี้มาก่อนแต่เสร็จคนแรก งงเนาะงง
คือหนูอ่ะก็ไม่เคยเห็นหน้าตาด้วยแต่ว่าหนูอร่อยของหนูค่ะ
อร่อยของหนูเดี๋ยวมาดูกันแตงครับ
ครับแต่ผมว่าทานได้
ทานได้
รสชาติผมว่าโอเค
หวานนำนะ
หวานนำ
อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ของหนูก่อนเลยค่ะและเมนูนี้มีชื่อว่า
เทโพผัดทงทงค่ะ
เทโพผัดทงทง
ให้เกียรติเขาใช่ไหมคะ
เทโพผัดทงทงค่ะ
หมูชิ้นเล็กนะคะ
กลัวไม่สุก
ทำไมคะมันทุกข์เหรอคะ เงียบ
หมดเรื่องจะคุยกันแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้าง คุณผัดทำไมทำปากเหมือนว่ามัน อีอะโอ๊ยตายแล้วสะบัดหน้าด้วย อุ้ยตายสะบัดผมด้วย
โอ๊ย
โอ๊ย
ลักษณะวันนี้เปรี้ยวนำมาแน่เลย
เปรี้ยว
ดูตาปลื้ม
เดี๋ยวรอดู
เปรี้ยวเหนียวแข็ง
เปรี้ยวเหนียวแข็งอะไรเหนียวคะ
เปรี้ยวคือเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวมากเหนียวคือหมูเหนียว แข็งคือผักบุ้งแข็งกระด้าง เสียอย่างเดียว
ห้ามพูดต่อกลับมานั่ง
จริงๆแกงเทโพเนี่ยเป็นแกงที่ทำไม่ยากแต่ที่ยากคืออร่อยยากค่ะ
ฮะ
เมื่อกี้เห็นคุณอะรู้เลยว่าเปรี้ยวนำ
เรา
เปรี้ยว คุยกับใครอ่ะ
อุ้ยยิ้มทำไมถึงทำปากจิ๋ว
อุ้ยชอบ
อร่อยมา
นี่ไงที่เขาบอก
ก
นี่น้ำตาไหลเลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
มากค่ะเปรี้ยวมากค่ะ แกงเปรี้ยวอย่างเดียวอ่ะ
มันเปรี้ยวเพราะอะไรมะขามเปียกอะฮะ
ต้มยำ
มะขามเปียกอย่างเดียวเลยใส่มะขามเปรี้ยว
มันคงเสียมั้ง
แล้วก็แถมยังมีมะกรูดอีกด้วยอ่ะมันก็เลยไปกันใหญ่มีความเป็นแกงเทโพ
อ่าครับมีมะกรูดด้วย อ่า
น้องทำไม่เป็นก็ถือว่าน้องเก่งแต่รสชาติเนี่ยต้องถามน้องว่าเคยกินไหมแกงอย่างนี้น้องเคยกินไหมลูก
ครับ น้องไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
งั้นเราจะไม่ว่าเด็กต้องว่าอีกคนที่ช่วยเหลือค่ะแต่ละแนนไม่เข้าเรื่องค่ะ
เนี่ยดีนะหนูไม่เข้าไปยุ่งอ่ะ
ก็ควรจะบอกนะคะ
อย่าเพิ่งหมดกำลังใจค่ะคุณน้อง อะไรที่ผ่านปากพี่เนี่ยอร่อยทุกอย่าง
ที่เป็นอาจารย์
คุณหาและนี่คือแกงเทโพหน้าตาคือดีมากสีสันจัดจ้านมาก
กินยังไง
คุณรู้สึกว่าคลื่นเหียนอาเจียนนั่งรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เมาเรือกลับมากินแทงเทโพ
เมาเรือเมาเรือ
เอิญ แล้วเราก็เอ๊ะลองเติมน้ำตาลไปสิหนูว่ารสชาติดีกว่าเมื่อกี้ ลองเติมน้ำปลาสิรสชาติมันอร่อยกว่าเมื่อกี้อีกนะ เปรี้ยว อาหารขึ้นห้างอะ
เออ
ลองชิมไหมคะ
หรือว่า พี่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องถ่ายรายการ
เป็นไง
หนูอุตส่าห์ทำเลยนะ
ต่อครับ เดี๋ยวพี่ชิมแน่นอนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
เป็นไงทรง
อ่า
อ่า
อันนั้นเปรี้ยวอันนั้นเปรี้ยว
แก้ยังไม่ได้นะ
ไม่ออก
ตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยน
และเมนูนี้มีชื่อว่า
เต้าเจี้ยวหลนหวานหวาน
โอ้ย
หวานด้วยเหรอ
ชื่อนี้เสี่ยงนะจริงๆน่าชิมเมนูนี้ก่อนนะแล้วเอาอันนั้นมาตัดหวานนะ
อันนั้นตัด
ผสมกันเลยได้ดีเลยนะ
อ้าวหน้าปกติไม่
อันนี้เมนูชื่ออะไรคะ
เต้าเจี้ยวหวาน
หล่นปูครับหล่นเต้าเจี้ยว
หลนเต้าเจี้ยว
หวานหวาน
ปูแกงบวชค่ะ
จริงเหรอ
คุณคะเมื่อกี้ตอนเดินมาก็ดีอยู่พอชิมเสร็จทำไมขาหายไปข้างนึงคะ
เดินตัดขากันแจ๋วแก
เบาหวานลงขา
หวานมากขาดแต่น้ำแข็งค่ะ หมูก็ดีอะไรก็ดีนะเนี่ยเสียดายมากเลยอ่ะ
อันนี้พี่ลองเอาอาหารเปรี้ยวตัดไหมฮะ
อ๋อได้ หวานมากเลยอ่ะ
เบาหวานลงขา
ไม่กล้าก้าวขาจริงๆ
หายแล้วค่ะ
หัว
โอ้ยสรุประหว่างหลนกับขมิ้นขาวอันไหนอร่อยกว่าครับ
ได้ทั้งคู่ ของเอิญก็เปรี้ยว
เสียดายอ่ะ
ของแตงก็หวาน เมื่อกี้ก็ดูอยู่แล้วบอกน้องชิมดีๆนะครับ ใส่น้ำตาลอีกแล้ว
หวานนำหวานนำ
หวานไปแล้วนะ
หวานนำพี่
หวานนำ
ส้มมะขามเนี่ยพี่บีบให้กับมะนาวด้วยกันนะ
ฮะ
เอาผสมลงไปสิ ใส่แล้วป่ะตักนิดนึง แค่นี้พอละแต่เติมน้ำตาลอีกแล้ว
ทีนี้เน้นน้ำตาลเพราะเขาต้องการ
หวานนำ
หวานนำ
หวานขอบคุณค่ะเพราะหวาน
หวานมาก แล้วแหละ ทีมงานครับ เตรียมอินซูลินฉีดท้องให้หน่อย น่าจะได้ฉีดท้องแล้วล่ะ
ทงทงระวัง
ไม่หวานหรอก
อุ้ย โชคดี
เจออะไร
ฉันเตรียมน้ำแข็งมาด้วย
กินเสร็จเป็นไงกินเสร็จเป็นไง
พี่ด้วยนะแขนขาดไปข้างนึงแล้ว รสชาติกำลังจะมาดีเนาะมันหวานไปมันขาดเปรี้ยวนะอันนี้
ถ้าเอาสองอันเทรวมกันจะเป็นไงล่ะ
เสียดาย
อุ้ยใครจะกินล่ะ อุ้ยถ้าเทแล้วใครจะกินล่ะ อ่ะอันนั้นมาซิเรามาชิมคู่กัน
เอามาตัดเอานั้นมาตัดไหม
ลองดูลองตัดดู
เอาตาม
เราเอาน้ำนู้นใส่
ผสมกันนี่
<laughs>
แจก
พอดีเลยอ่ะพี่ว่ารสชาติ
ลองดูนะ อันนี้ขาดเปรี้ยวอันนั้นขาดหวาน
สองอันรวมกัน
พอดี
อาหาร
แต่ความเปรี้ยวลดลง ความหวานดีขึ้นเฮ้ยเขาเกิดมาคู่กัน เขาต้องกินคู่กันค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ
เอาน้ำแข็งกลับไปด้วยจบ เอาละครับและตอนนี้นะฮะคณะกรรมการก็ชิมอาหารของทั้งสองสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสีที่ชนะ ได้แก่ ยกครับ อ้าวไม่ได้คะแนนทั้งสองสีเลย
เย้
เย่ด้วยดูเย่เรา
ถ้าไม่มีใครชนะ
อย่างนี้ก็เรียกว่า แพ้เสมอกัน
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 ตัดสินไม่ได้เลย
ตัดสินไม่ได้อ่ะ
ถ้ากรรมการกั้นใจตัดสินต่อตาย
คือเราอ่ะเราจะไม่มีส่วนใหญ่เราจะไม่ให้ไม่ผ่านหรอกค่ะแต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเกณฑ์ของแม่คือกินไม่ได้คำว่ากินไม่ได้แม่จะให้ผ่านไม่ได้จริงๆสองเมนูนี้ทำยังไงก็กินไม่ได้
โอเคครับถือว่าไม่มีใครเข้าแจ็คพอตนะครับงั้นเราไปฝากผลงานกันดีกว่าครับ เย้ ไม่ได้แจ็คพอต ไม่ได้แจ็คพอตไม่เป็นไรนะครับอ่ะสุดท้ายครับให้สองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง My Sassy Princess ด้วยนะครับ เจ้าหญิง 2022 ครับ
ก็สำหรับเอิญก็ขอฝากซีรีส์ด้วยเช่นกันล่ะค่ะ แล้วก็ของเอิญจะมีเพลงวันนี้ใส่สีอะไรค่ะ เป็นเพลงเดี่ยวซิงเกิลแรกของหนูค่ะ
ว้าวเชียร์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 
นิดนึงนิดนึง
เชียร์ค่ะเชียร์ค่ะ
นิดนึง
อ่ะ
นิดนึง sample
ได้ไหมออกมาได้ไหม
ต้องใส่เสื้อสีอะไรที่อยากให้เธอรักจดลงปฏิทินทำตามอย่างเคร่งครัดสีมงคลที่ว่าดีเธอไม่มีความรักเพื่อเธอจะเข้าใจว่าใครแอบชอบเธอ
โอ้โห น่ารักอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารัก
ใจแอบจับแข
สีธัญญาเชิญ
อันนี้เดี๋ยวก่อนเสียงแหบเพราะว่าไอ้เปรี้ยวๆมันบาดคออยู่ใช่ไหม
ไม่ค่ะดัดจริตค่ะ
โอเคครับ โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับวันนี้เวลาของรายการอลหม่านจานใหม่ก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เต้นเก่งแบบนี้ทำอาหารเก่งด้วยหรือเปล่าครับทั้งสองคน
แต่ถ้าเรื่องอาหารนี่ต้องบอกเลยว่า
ว่า
ศูนย์ฮะ
เฮ้ย
ไม่ต้องช่วยไม่ได้ทำเองอยากจับได้เองสารแหน่นะเขาบอกให้เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยน
ตัดไป
ใส่มะขามเปียกใส่มะขามเปียกลงไป
มะขามเปียกฝั่งนี้
มะขามเปียก อุ้ยพี่ไก่หันมาแล้วยิ้มอ่ะยิ้มทักทายเหมือนจะครึ่งเงินเดือนให้พวกเรา เค็มไปนิดนึงนะเค็มไปนิด
นิดนึงแต่ให้อภัยได้ไหม
ให้อภัยได้ไม่ค่อยโกรธเลยไม่ค่อยโกรธน้องเว้ย เวลาชิมเราต้องแบบว่าสะอาดชิมแล้วให้มันไปให้รู้สึกว่าเฮ้ยกินแล้วมันโอเค ก็ไม่หมด